สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของบุคคลที่สำคัญมากๆท่านหนึ่งในพุทธศาสนา พระสารีบุตร ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นอัครสาวกเบื้องขวาของพระพุทธเจ้า แถมยังเป็นเลิศที่สุดในด้านสติปัญญาอีกด้วย แต่เรื่องราวของท่านเนี่ยไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์ธรรมดาธรรมดานะครับ แต่มันคือการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่เพื่อตามหาความจริงสูงสุดของชีวิตเลยทีเดียว เคยถามตัวเองกันไหมครับว่า เอ๊ะจริง ๆ แล้วชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไรกันแน่ คำถามง่าย ๆ นี่เลยครับ คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เรื่องของชายหนุ่มสองคน ที่บอกเลยว่าโปรไฟล์ดีมาก มีทุกอย่างที่ใครๆก็อยากมี แต่ลึกๆแล้วข้างในกลับรู้สึกว่า มันยังขาดอะไรไปสักอย่าง เอาละครับ เรื่องราวนี้มันไม่ได้มีพระเอกคนเดียวนะครับ แต่มันเป็นเรื่องของเพื่อนซี้สองคนที่จับมือกันออกเดินทาง เพื่อตามหาสัจธรรมของชีวิต คนแรกเนี่ยชื่ออุปติสสะ ซึ่งก็คือพระสารีบุตรในอนาคตนั่นเอง ส่วนเพื่อนซี้ของท่านชื่อโกลิตะ หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อพระมหาโมคคัลลานะครับ ทั้งสองคนนี่คือโอ้โห เกิดมาบนกองเงินกองทองเลยครับ เป็นลูกพระมหาศาลชีวิตสบายสุดๆ แต่ก็นั่นแหละครับ วันหนึ่งขณะที่ไปเที่ยวงานเทศกาลใหญ่ของเมือง ท่ามกลางเสียงหัวเราะและความสนุกสนาน ทั้งสองคนกลับมองหน้ากันแล้วรู้สึกเหมือนกันเป๊ะเลยว่า เฮ้ย ไอความสนุกพวกเนี้ยมันก็แค่ชั่วคราว พอจบงานข้างในมันก็กลับมาว่างเปล่าเหมือนเดิม มันไม่มีแก่นสารอะไรเลย ใช่เลยครับ ความรู้สึกมันชัดมากจนปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ความสุขแบบฉาบฉวยเนี่ย มันเติมเต็มช่องว่างในใจไม่ได้จริง ๆ แล้ววินาทีนั้นเองครับ ที่สองสหายตัดสินใจเรื่องที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต นั่นก็คือการทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ทิ้งบ้าน ทิ้งสมบัติ แล้วออกเดินทางเพื่อตามหาเส้นทางที่จะให้คำตอบกับชีวิตได้จริง ๆ และการเดินทางครั้งนั้นแหละครับ ที่นำพาอุปติสสะไปเจอกับจุดเปลี่ยนที่พลิกชีวิตของท่านไปตลอดกาล เรื่องมันมีอยู่ว่า เช้าวันหนึ่งอุปติสสะกำลังเดินอยู่ในเมือง สายตาท่านก็ไปสะดุดกับพระภิกษุรูปหนึ่ง ท่านคือพระอัสสชิ หนึ่งในปัญจวัคคีย์ชุดแรกเลยนะครับ คือสิ่งที่ทำให้อุปติสสะต้องหยุดมองเนี่ยไม่ใช่อะไรเลย แต่เป็นท่าทีที่สงบนิ่งสำรวม มันเป็นความสงบแบบที่สัมผัสได้เลยว่ามาจากข้างในจริง ๆ เห็นแล้วแบบโอ้โห น่าเลื่อมใสมาก ด้วยความสงสัยปนศรัทธา อุปติสสะก็เลยเข้าไปถามอย่างนอบน้อมเลยครับ พระอัสสชิก็เลยกล่าวคาถาสั้นๆ แต่ทรงพลังมาก ซึ่งเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธเจ้าเลย ความหมายของมันก็คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น มันมีที่มาที่ไป มีเหตุของมัน และพระพุทธเจ้าเนี่ยทรงชี้ให้เห็นถึงต้นเหตุนั้น แล้วก็ชี้ทางให้เห็นถึงวิธีที่จะดับเหตุนั้นด้วย คือมันเปลี่ยนโลกเลยนะครับ เพราะมันหมายความว่าชีวิตเราเรากำหนดเองได้ ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาฟ้าลิขิต แค่วางจบประโยคนี้เท่านั้นแหละครับ ปิ้ง เหมือนกับว่าประตูแห่งปัญญาทุกบานในใจของอุปติสสะมันเปิดออกพร้อมกันเลย ท่านเห็นความจริงของโลกแบบทะลุปรุโปร่งและในวินาทีนั้นเองครับ จิตของท่านได้สัมผัสกับกระแสนิพพานเป็นครั้งแรก หรือที่เราเรียกว่าการบรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันนั่นเอง แล้วพอรู้แจ้งแล้วเนี่ย ท่านทำอะไรเป็นอย่างแรกรู้ไหมครับ ท่านรีบวิ่งไปหาโกลิตะเพื่อนซี้ของท่านทันทีเลย เพื่อทำตามสัญญาที่เคยให้กันไว้ว่า ใครเจอทางสว่างก่อน ต้องรีบมาบอก แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ พอโกลิตะได้ฟังคำสอนเดียวกัน ด้วยความที่ปัญญาท่านก็เฉียบแหลมไม่แพ้กัน ท่านก็บรรลุเป็นพระโสดาบันตามไปติดๆเลยครับ โอเค ตอนนี้ทั้งสองท่านเจอคำตอบที่ตามหาแล้ว แต่ท่านก็รู้ว่านี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุด ยังมีสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้นรออยู่ เป้าหมายต่อไปก็คือ เดินทางไปหาต้นตอของปัญญานี้ให้ได้ ซึ่งก็คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองครับ แล้วที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ ท่านไม่ได้ไปกันแค่2คนนะครับ อุปติสสะกับโกลิตะเนี่ย ท่านชวนบริวารของอาจารย์เก่าอีก 250 คน ไปด้วยกันทั้งหมดเลย คือมันแสดงให้เห็นเลยว่าท่านมั่นใจในคำสอนที่เพิ่งได้ฟังมาขนาดไหน มันคือการเดิมพันครั้งใหญ่เลยนะ พอไปถึงที่หมายนะครับ พระพุทธองค์ก็ทรงเมตตาประทานการอุปสมบทให้ทั้งหมดเลย และวันนั้นเองครับ ที่อุปติสสะได้รับชื่อใหม่ที่เราคุ้นเคยกันดีว่า สารีบุตร ซึ่งแปลตรงตัวเลยก็คือ บุตรของนางสารี ซึ่งเป็นชื่อมารดาของท่านนั่นเองครับ แล้วจากจุดนั้นนะครับ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวจริง ๆ คือแค่ครึ่งเดือนหลังบวชเท่านั้นเอง ขณะที่พระสารีบุตรกำลังถวายงานพัดให้พระพุทธเจ้าอยู่ที่ถ้ำสุกรขาตา ท่านก็ฟังธรรมที่พระองค์เทศโปรดคนอื่นไปด้วย ฟังไปพัดไปนี่แหละครับ จิตของท่านก็เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง บรรลุธรรมขั้นสูงสุดสำเร็จเป็นพระอรหันต์โดยสมบูรณ์ครับ เร็วมาก และแน่นอนครับ ด้วยการบรรลุธรรมที่รวดเร็วขนาดนี้ บวกกับปัญญาที่ลึกซึ้งสุดๆ นี่แหละครับคือที่มาของตำแหน่งและสมญานามที่ยิ่งใหญ่ของท่าน เพื่อให้เห็นภาพง่ายๆนะครับ ถ้าเราเปรียบพระพุทธเจ้าเป็นธรรมราชา คือพระราชาแห่งธรรมะ พระสารีบุตรก็เปรียบได้กับธรรมเสนาบดีครับ ก็คือเป็นแม่ทัพใหญ่แห่งกองทัพธรรม พูดง่ายๆคือเป็นมือขวา เป็นรองแพร่พระพุทธองค์ เพียงผู้เดียวเท่านั้นในเรื่องการแสดงธรรม คือท่านไม่ได้มีดีแค่เรื่องปัญญานะครับ คุณธรรมด้านอื่นๆของพระสารีบุตรก็สุดยอดเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยก็คือ ความกตัญญูครับ มีเรื่องเล่าว่าทุกคืนก่อนนอน ท่านจะหันไปทางทิศที่พระอัสสชิ อาจารย์คนแรกของท่านอยู่ แล้วกราบเพื่อระลึกถึงบุญคุณที่ท่านชี้ทางสว่างให้เสมอ แล้วคุณธรรมข้อนี้แหละครับ ความกตัญญูเนี่ยมันฉายภาพได้ชัดเจนที่สุดในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตท่าน ซึ่งเป็นเรื่องที่โอ้โหฟังแล้วซึ้งมากๆครับ พอท่านรู้ตัวว่าเวลาของท่านใกล้จะหมดแล้ว ความปรารถนาสุดท้ายของท่าน ไม่ใช่เพื่อตัวเองเลยครับ แต่ท่านขอกลับไปที่บ้านเกิด เพื่อโปรดโยมแม่ของท่านเป็นครั้งสุดท้าย คือต้องเข้าใจก่อนว่าโยมแม่ของท่านเนี่ยไม่เคยเชื่อในทางที่ท่านเลือกเลย แถมยังโกรธด้วยที่ลูกๆออกบวชกันหมด การกลับบ้านครั้งนี้เลยกลายเป็นภารกิจสุดท้ายจริง ๆ ครับ ที่ขับเคลื่อนด้วยความกตัญญูล้วนๆเลยนะฮะเริ่มตั้งแต่การไปกราบลาพระพุทธเจ้า เดินทางกลับบ้านเกิด ตั้งใจจะไปเทศน์โปรดโยมแน่ให้ได้ แล้วก็ตั้งใจว่าจะปรินิพพานที่นั่นเลย แล้วในคืนสุดท้ายของท่านนะครับ ขณะที่ท่านกำลังป่วยหนัก โยมแม่ของท่านก็ได้เห็นกับตาตัวเองเลย เห็นภาพที่น่าอัศจรรย์มาก คือเหล่าทวยเทพชั้นสูง ตั้งแต่ท้าวจตุโลกบาลไล่ไปจนถึงท้าวมหาพรหมเลยนะครับ ทยอยกันลงมาเพื่อเข้าเฝ้าและเคารพลูกชายของนาง ภาพนั้นมันเหมือนทลายกำแพงในใจของโยมแม่ลงทั้งหมดเลยครับทำให้ท่านยอมเปิดใจฟังธรรม และเมื่อพระสารีบุตรแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้าย ในที่สุดโยมแม่ของท่านก็ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันครับ พอภารกิจสุดท้ายคือการตอบแทนคุณมารดาสำเร็จลุล่วง ท่านก็หมดห่วงครับ แล้วท่านก็ได้ดับขันธปรินิพพานอย่างสงบ ในห้องที่ท่านเกิดนั่นเอง ในคืนวันเพ็ญเดือน 12 เป็นการปิดฉากชีวิตที่สมบูรณ์แบบทั้งในด้านปัญญาและคุณธรรม อย่างสวยงามจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดของพระสารีบุตรเนี่ยก็เลยทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้เราได้คิดกันต่อนะครับว่า ตกลงแล้วปัญญาที่สูงสุดเนี่ยมันคือแค่การเข้าใจความจริงของโลกอย่างถ่องแท้ หรือมันคือการนำเอาความเข้าใจนั้น มาใช้เพื่อตอบแทนบุญคุณ และมอบความเมตตาให้กับคนอื่น จนถึงวินาทีสุดท้ายของชีวิตกันแน่